ไป ไม่ต้องคอยตรงนี้แม่ยังไม่มาง่าย แม่ไปตลาด ไป ไปคอยบนบ้านเลย ไป ไปลูกไป พูดดื้อเดี๋ยวไม่ให้กินข้าวเลย ว่าแม่ยังไม่มาง่ายไม่ต้องคอยตรงนี้เดี๋ยวรถเหยียบเอา ไปแล้วไปรอต้นไม้ไปไปรอต้นไม้นู่นไป ฝนมาแล้วเนี่ยฝนมามืดตึ๊บเลย ไป ไปรอต้นไม้ไป ไปลูกไป เร็ว ไปรอต้นไม้ข้างในนู่นไปแม่ไปแล้ว บอกดื้อ อุ้ยตัวอะไร พังพรนี่เลย นั่นนั่นนั่นยิ่งเข้าละ ชะมด ชะมดหรือพังพร ไปบ้านไปลูกไป รถมาแล้วไหมไหม นะ ไม่ยอมไป ฝนมันจะตกแล้วลูกมาแอบอยู่ทำไมตรงนี้แล้วไปบนบ้านเลย ไป เดี๋ยวแม่มา ไปฝนมันจะตกแล้วเนี่ย ลมมาแล้วไปไม่ต้องคอยตรงนี้เลย เดี๋ยวแม่เรียกเองเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่เรียกจ้อยเอ้ยจ้อยเอ้ยไป ไปเดี๋ยวรถเหยียบนะมานอนตรงนี้เดี๋ยวรถเหยียบ ไปนอนต้นไม้เลยไป ต้นไม้เขาก็ไม่ให้นอนอีก ทำให้นอนตรงต้นไม้เลยเพราะกลัวไปเหยียบผักเขา เออ ไป น่ะรถมาอีกแล้วนะ รถมาอีกแล้วนะ ไปรถมาเยอะแยะเลย เสียงอะไรมันดังจังเลยบนเข้าเนี่ย คนหรือพี่ มันโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะอะไรเนี่ย เสียงคนหรือเสียงพี่ ดังอยู่ได้เอา รถมาเยอะแยะเลยจ้อย